เอ้ามื้อนั้นไทยออกแล้วแม่นบ่
บ่เบิด
เบิ่งเกียร์นะครับเกียร์บ่แม่นเขานะครับ โอ้ตัวหัวยิงมันมายิงตัวนี้บ่
สายลม
เนี่ยมันเกียร์โอ้งามอยู่ครับ
ยังไงอยู่
บ่กัดบ่ บ่นะมากัดอีกบ่
มันยานะ มาท่านนี้มันบอกมันล้างไว้มันมาล้างนะ
สิยกมื้อนี้บ่
ยกใส่นี่
แม่งบ่เดินโพลีมันแล้ว มันบ่กรีดแฮง อันนี้ครับบ่ต้องขูดยากเลยปั่นเอาข้าวเดียวเรียบร้อย สุดยอดคำมาก บ่ต้องใส่ใบเลื่อยขูด เก่งดีว่าคำมากไหม
ไอ้มึงหาไอเดียวให้หอยไอ้
เอามึงอยากดังเนาะ เอา <laughs> กูกำลังย่องแล้วว่ามีดขูดออกนี่ หินเจียเลยไหมมาก อีหลีหินเจียกดหน่อยๆน่ะ มันยังเร็ว
รีบ
โอ้ยกำลังย่อง บ่ สูตรนี้เด้อครับง่ายสุด บ่ต้องใส่เคียงปั่นเลย ผู้ได้หัวมันจักลิตร ฮะ
หลอก
ลอก
เออ
ญี่ปุ่นเลย
ยุ่งไหน รถไปเอาหลอกมันไป เนี่ยดมยุ่งไหน
เดี๋ยว จะมงบ่ได้วะ
จำไม่ได้ก็ไปหามา
นี่ครับหากินง่ายๆนะครับแบบนี้เลย เอาเบิดหรือยัง แล้วผู้ลงทุนเขาก็เปิดฟ้าเทิงเติบเนาะ ห้องเสียง่ายกันเลยเหรอ
ยัง โอ้หลอกจะอยู่ใส่ด้วยบาท
เดี๋ยวดมใส่ผู้สุดท้ายเอาไว้ใส่สั่น
ใส่ให้แก้วพากันเอาไปรถหมู่ตัว
โอ้ยใส่ก้อนนั้นล้างนั่นอีก2-3 เที่ยวนะ
ลวง
มึงเททีมละทีนั่น
เสร็จแล้ว มันทายยังโดนเนี่ย
แล้วมึงจะหัวว่ามันเกินมาเกินยัง
มันเกินเปิดทีมไปตัว
เมียนเอามันหลายรถเบียร์กะว่าติบ
หัวมัน
หาเกาเตรียมกาวมา
เตรียมกาวเก็บ
มัก
<laughs> มา
ไปหาเบิ้งนั่นไปหาเบิ้งเฮียนในร้านน่ะ
มันก็ไม่ได้ถึงมาอยู่อ๋อ
แม่งเอาจนคุมเลย นั่นแหละมันจังลองดี
พอแล้ว เอาผ่ามานะมาเสร็จ
เบิดพอดีแล้วมั้งนี่
โอ้มือดอก
กูเอาซ้ำนี่แหละเบียร์อีหลี
โอ้ใส่โลใส่จนเบิด
บ่ต้องให้มันหล่นดอกให้มันหล่นแหละแฮ่งดี
อ่างมันหน่อยๆอย่างเดียวล่ะ พูดเป็นน็อตเติมมันนั่งหมดเลย
แน่นอน เอาตรงนี้มา
พอแล้ว
เอาไปปิดฟ้าไว้
ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส
ใส่อันเหลียดีกว่าใส่บ่พอเลยเจ้าเอ้ย
ปิดฟ้าไว้ เดี๋ยวจึงเติมอีกทีนึงไปตรวจสอบเอา
เหลือเฟือแล้วซ้ำนี่แหละ ถือขึ้นนะผู้ใด
พี่น้อง
โอ้โห
ล่ามหาแล้วข่อยนี่ก็ได้
มันไหลเลย
กูลืมข้าวตัว
สบายดีครับ FC ทุกคนทุกคนเลยกับเด้ เดี๋ยวมื้อแรงซับเปอร์สิมีแนวเว้าอยู่
มึงพอแล้วมึงพอแล้วเดี๋ยวมึง
อาแต่แนวเว้าซ้ำนี่ก็พอแล้วบ่ต้องไปตายอิหยังดอกเขาบอกกับ FC อยู่ซ้ำนี่แหละก็บอกเนี่ยมื้อแรงก็บอกซ้ำนั่นมื้อนี้ก็บอกซ้ำนี่เดี๋ยวข่อยสิพาไปเอาเลขบัดนี้โอ้ย
เออ
อีกเลขแล้วมา
เราต้องไปติดตามมันในช่องซับหรือช่องติดเหลืองพี่น้อง
เดี๋ยวติดยังพันวิวจังสิขึ้นไปโอ้ยมื้อเช้านี่
ไป
ช่องอันที่ไปถ่ายอยู่วัดนั่นแหม
ไปบอกว่า
จะว่าจนพันวิวเลยยังมันได้เศร้าเหลืองโอ้ย ตายกินหัวมึง
เวลาอย่างนี้ติดเหลือง
โอ้จักมันไปไทยมันบ่มีลิขสิทธิ์อิหยังจักอย่าง
ขี่ม้าไปเปิดฟ้าเมียนไม่ได้เบิ่งศพ
เครื่องจอดตรวจสอบ
อันนี้เพียวๆเลยครับ เรียบร้อย เกื้อชม
อย่าลืมว่าตอนนั้นท่านใส่น้ำมันหลาย
กันแล้วน้ำมัน18ลิตรเบิดเกลี้ยง
18 ลิตรลิตรละกิโลเหรอครับ
เพิ่มอีก18โลเบาๆ
18โลถ้าซื้อเบิดมือบ้างวะ
เอาเกิดสัตว์หาแป๊บมาเก็บแป๊บนี่เดี๋ยว
ได้ตัวนี้
กำเหนียวถามผู้เดียวกันแล้ว ฮะ
อันนี้สิแบกเยตันนะครับแน่นอนบ่แมคโครมีบ่ใส่ครับ เดี๋ยวมันสิไหลลงมาใส่กำแพงอีก
ไปหนึ่งก่อนมา อันนี้ถอดไป
แต่เห็นเขาเอารถไถหน่อยมาส่งดิ
ส่งผู้ใด
ส่งนั่นแหละ ไถหน่อยๆหนึ่ง ว่าหันขนรถตู้ไปบ่
หูแล้วคนบ่เห็นน้ำอบต หูแล้ว
ขายรถตู้อยู่
เปิดเอาแนวมาเกาะเอาได้แล้ว
อันนี้นะครับถ้าเบิ่งซับเปลือสิโจมโชว์เลยบัดนี้
ตั้งหน้าไหมตั้งหน้าไหม
จับซีดเลย
เอาอันตีนชิด
เฮ้ยเดี๋ยวขานี่มันอันนี้ มึงว่าใส่หน้า
หน้าหลังเลย หัวเกียร์ท้ายเกียร์ครับเบิ้งซับเปลือโชว์ครับแม่เถามาหยังเกือถามข่าวแม่เถาเนี่ย
เนี่ยเขา
เอาแป๊บ แป๊บมาลง
เออไม่ใช่แขนนะพอดีเลย
อมอนมาอมอน
มันต้องอย่างเงี้ยๆกว่านี้มันมีเงี้ยๆกว่านี้หน่อย
ตั้งกูยกก็มาต่อสองคนมานี่แม่
ปะเกือ
เงี้ยๆกว่านี้นะเกิน
โอ้ย
ไม่หา
ไม่น้ำซับเปลือครับ
เอาแผ่นเล็กนะมา แผ่นเล็กนะมาปู
ไปเลยไหม
โอ้ย กูเลยมันแห้งเลย
พอไหนมัน
เอาหลอดตัวนี้ไป
มันจะได้ถอดล้อเว้ย นี่ครับเล็กมีประโยชน์ทำนี่นะครับซื้อเล็กมานี่
เข้ามาเจ้าอยู่บ้านนี่เนาะ ยุ่งเลย นี่ก็เห็นอยู่ใช่ปะ ทางเราบ่
จักวะ
ไปกินนมปะ ไปกินนมเร็ว นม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  คุณไหมนมคุณไหม
หันหัวกูอีก
แมว แมว
กินเลย
แมว
เอา
<laughs>
อาจจะบู
แน่พอได้เอาเสื้อออกมานี่ เสื้อมาใส่ขึ้น
โจมไปกันได้ดอก โจมไปผ่านเอา
ไม่ยอมเลยบ่
ก็
เดี๋ยวแบบไปไกลเนี่ยเสื้อมาไอ้
แป๊บมาคือ
เก็บไป
แป๊บดากมึงอะนะ โว้ย
กูมือแห้งเลย หัวเนาะ
<laughs> เกิดเหรียญมุก
เฮ้ยเขากองจองกองจองอยู่นี่เว้ย
ยางเขาแม่น้องมือจับมึงนี่แม่โอ้ยกูยืดไหล
<laughs> จะมาเหลือ
เอายกหมุนเอา
เอายกของ
อย่าไปทางมึงหน่อย
อวยมาอวยมาอวยมาเดี๋ยวจะมาอวยเลยเออยกอวยเลยแน่นั่นละ
เออ เออ
เอาโจ๊กมาไปดิ ตูดเขาครับพี่น้อง
เอา ยกมา
มาเกิดมาซอยไหม
ยก อ๋อยกขึ้นเอากันยกขึ้นให้เล็ก
เดี๋ยวมาซอยกัน
ให้มันขังกัน
เอา
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเนาะ
เอาไง
โอ้มึงสับปะเหลือเฮ็ดงานหนักเลยพี่น้อง
เหงื่อแตก
เหงื่อแรงมึงเอ้ยตาย ยางตายออกเลยเนี่ย
เฮ็ดตัว FC เป็นสั่นละมึงเบีย
โอ้ยพ่อจู่ๆดึงยกเกียร์
ยางตายออกเลยพี่น้อง
มันก็เตรียมเข้าไป ออกไปนี่ไปนั่งผ่าเลยมองมึงนี่
ไม่ว่าจาน ไม่ก็แบกลงมา
โอ้ยอยากลงบริโจมยาใส่คน
ใส่คน
ใส่ลูกน้อง
อันนั้นอันนี้ ปันมันปัน
เกิดมึงลองมึงเกิด้มึงลองมึง
โอ แซ่บเลยวะ
บ่มันยานเขา
เอามีแห้ง
เอา
มื้อนี้มันได้ออกแห้งกันวะ
อาจารย์ให้มุดน้ำสามเทียเจ้าว่าหัวหลานมุดสี่เทียเขาเอิ้นว่าหัวหลานเรียนคู่
นี่
สอน FC ไว้
เอา
ไป ดึงมา
มาดึง นึกเรียกไปเลยเว้ยออกไปข้างในออกไปข้างใน
มันมาก
ต่อสายกันจานใจเย็น
ครับพี่ครับ
เอา
เดี๋ยว
ไป
ลุงดึงอะไรมา มันเหงามัน
มึงดึงกูเดียวบ่ดึง ทบมาในข้างเก่าเนี่ย
จะให้มันมึงมันมันหมาเหี้ยแงมากเลย ยาแล้วมึง
มาเอา หนึ่งสอง
แห้ง
นี่วะ
ดึงมาตั้งเลยดิ
ดึงแงกไปกัน
เต็มที่กับหลายคนเลย
เอา
เออเห็นว่าแต่ผมใส่ประมาณนี้
เอา
มึงซับเปลือออกนี่
งัดขากู มันตกเล็ก
พลิกเลย
ตลอดไม่ตก
มันก่อซื้ออะไรนี่
ยกหัวขึ้นไปยังไงนะ
อันนี้หัวไฟฟ้าครับ เอาคันโยกมาหัวไฟฟ้า นี่ครับหัวดีดอัตโนมัติครับนี่ หายทีเดียวหัวขึ้นเลยครับนี่เห็นบ่นี่ หายมากๆหัวก็ขึ้นแล้ว
หัวร้อนครับหัวร้อน
ไอ้หูมันใหญ่ไปอยู่ ขึ้นแล้วครับ ไอ้ตั้งห่านขาหลอก เอา ได้แท่นลอกพอดีเลยครับมันนี่
อันนี้คำ หาเล็กนะ เล็กแคบเล็กยังไง
สติใส่
เอาแต่ดีมาก่อนดึงมา
นน
พูดมา
อันนี้เอาไว้ใส่หนึ่งกระตาอย่างนี้
ไอ้นุ่มก็น็อตในกำลังอยู่ทุกอย่าง
นั่นยัง
ดึงดึงดึงมันเกาะอันนั้นเดี๋ยว
เอา
เกาะสายอีกง่ายอีก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาดึงดึงแห้งมาก
ไอ้อีกเกียร์แบบง่ายๆครับเบิ้งห่านเสาห้อง ห่านลอก ที่แรกว่าจะเอารถลงไปครับแต่กำแพงเขายังทำไม่เสร็จครับ เดี๋ยวมันไปสะเทือนใจกำแพงเขาครับ
เปิดซื้อ เจเน็ตยะตู
ดูถอยไปแล้วมั้ง
กิน
ไม่ถูกยากจริง
ทีมเลย
อีก
ได้แล้ว
เดี๋ยวก้อนก็ลอก
เขาหลอกเขานะ ยิงกันนี้
เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อย
ดึงเอากันดึงมา
ดึงท่านดึงซ้ำเว้ยอ๋อ
คือเรานั่นนะ เขาหลอก หลอกอีกนั่น
เขาง่ายหรือวะ
ดึงอีกนั่น
มันก็จะหมูไปมั้งนี่
เหลือแต่ไข่
นี่ครับนี่
บ้านดีแบบไหนพี่น้องมันเขาง่ายโพดครับ
แสดงว่าโบซิ่งครับนี่ นี่เป็นเคล็ดลับ
เบิ้งด้านล่างตัวใดไม่เจ็บกัน มันถือหลอกมันลงหลอกอีก ล่างเจ็บปะล่างห่าง ล่างห่างลงหลอก
ลงขึ้น
ลงลงลง
พอ
เขาหลอกอยู่เขาหลอกอยู่เขาหลอกตอนดึงดักมากดึงดักเลยเขาหลอก
นักดึงกระ
ว่าดึงกระดึง มาแข่งดักนี่
อยู่ข้างห้างเกียร์อยู่ข้างห้างตีน
ขามึงก็ต้องเด้ขามึงใส่มือ
เอา
ดึงมาอีกนะมัน
ขึ้นหลอกจังหน่อย
หลอกนั่น มาดึงดักดึงดักมาดึงดักมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไร
เอาน็อตใส่น็อตได้ใส่น็อต
เอาน้ำขึ้น
เอาเดี๋ยว อันนี้พระเอกครับอันนี้ก็ตัวตลกธรรมดาแหละครับแต่ว่าเขาก็จ่ายค่าตัวซ้ำเก่าเด้ แต่บ่มีตัวตลกเขาก็
หมอลำเขากับบ่จ้างกันวะ
เสียงอีสานก็ดันย้อนตลกนะครับบ่ได้ดันย้อนหมอลำ
เจ็บหรอ ยิ่งไหม
บ่รวมยิ่ง ตัวไหลกลับบาทแล้วตัวไหลกลับบาทแล้ว นั่งไหล
ลวง ลวงไม่เท่าบ่อยู่เว้าทั่ว
รอบาท เดี๋ยว
เอา ไม่ได้ไหม ไม่
ว่างเดี๋ยวผมลงอยู่
เอาแต่มึงเดี๋ยว เอาไม่งัดดากูเบีย
อย่าลงอย่าลงอย่าจับไปนะมันจะลง
แต่ลูกดาขึ้นจังหวะ
เอาเขาเกียร์ ชูยังวะ
ยัด ยัดเรา
ไม่ได้เว้ยพอพอแล้ว เออเขาแล้ว
เงียบขึ้น เงียบขึ้นครับเดี๋ยวข้างล่างมันเลย
ใส่ลังใส่ลัง
ตั้งร่างเกียบประมาณ
เดี๋ยวนัดบ้างนัดให้เอาแบนมา
เกอะน็อต
น็อต
เร็วนะแม่อาจารย์ก็ได้
โอ้โลกคลิปหมู่บ้านหรอ
ไปอยู่ กับโลกนี่สั่งเขามาอยู่กับรถดีเขาสั่งพี่น้อง
ยืนมึงนี่นะกำลังใจกำลังจอกำลังใจพี่น้องกันไป บอกโน้หัวมวน
โอ้โหมัน
ไปจังหวะ
เอาไปขายไหนนะลูก
เกอะไฟ
ฮะ ยกเกียร์กับพ่อจุ๊ๆนี่มันบ่
นี่เอ้ย
กูเลยหัวมึง จนบ่มีแห้งยกเกียร์เลย
ยางขาเตะตะเตะตะเตะตะเตะเตะยกละมัว
เห็นยังใส่แต่หัว ใส่แต่หัว
แห้งเลย
ว่านัวหัวมวน
นี่มันนั่งโต๊ะพี่
นั่งโต๊ะกินอย่างนี้
เขาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องซ้ำนี่นะครับบ่มีหยังหลาย
เกียร์มึงเห็นยังไง
บ้านเกียร์อยู่เป็นดวงเขา
เขาแล้วซ้ำนี่แหละยิ่งน็อตลางเทิงเรียบร้อย
โอ้คืออะไร
นี่ครับอิตั้นครับอิตั้นครับ
คนนี้ซื้อมามีประโยชน์คนนี้
สีเหลือง
คันซื้อกับประมาณลูกละ แสนนะบ่วะ แสนถึง120,000ครับแล้วแต่รอบครับ
มันอยู่น้ำเกียร์รถรุ่นยี่ห้อ
ยัง อยู่ครับดีมซุปเปอร์ครับ
แม่นกระทำดี
125นี่เบิ่ง FC มันบอก
อยู่กับวอนโบ
บ่อยู่ได้เบิดแหละ
ทุกรุ่นที่ละ
ทุกรุ่น ตัวทิพย์มากป้ายแดงเลยแหม
บ่มีตัวต้น
บ่มี
ของเงินไหม
นี่นิสัย
ตลาดนัด
เขาพูดดิเดี๋ยวเขาพูดไปดีกว่าคือนั่นคือ จำ
ให้ยืมผู้ใจดีให้ยืม
ไม่ก็มีแบ่งพันแบ่งเดียวเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาน้ำมัน1,000กันก็ได้
มีอยู่
ย่ำซื้อมาหลดอยากกินย่ำ
โอ้
บ่ซื้อไม่เฮ็ดเอาแหมย่ำมันมีอ่ะมี
รวมมิตร ใส่ตันผมว่า
กินไก่กับกินกันมา
อันหมูย่อนี่
ซื้อมาหลด
ไปมึงไปเกิดไปมาเร็ว
เจ้าบาทงบเจ้าบาท
มีงบจากบาท1,000เท่าไหร่ งบเท่าไหร่เขาถามนั่น1,000อี
เดี๋ยวใส่ที่หลัง
เรียบร้อยครับได้แล้ว
น่าจะเป็น
โดนแรงนะครับปีเที่ยงแล้ว
ท่าน
เอ้ารอหมุนเลยครับนี่
เสาไฟ มีสองตัวเนาะ รักของไฟ
<laughs>
มาขาดตัว
เอ้ยญาติจะได้บังคับเลย ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต้องวัดเผากลางก่อนครับแล้วก็ไปตัดต่อไหมคือสิได้ตัดอยู่หรอครับเพิ่งเผากลาง
บริตัดพอดีเลย
ว่าไป
แมน
ลวง เรียบร้อยครับเหลือยิ่งน็อตยิ่งยังครับเรียบร้อยเกียร์อิตันต่อไปกะนี่ครับล้อหมุนเอ้าล้อหมุนในเบื้องนี้ FC เพิ่นอยากเบื้อง นี่ครับหมุนในเบื้องกันเด้อ ใส่เกียร์แล้วก็ล้อหมุนในปกติครับเอา
หล่อมันเราแล่น
จะ ยังเกอะ เมานัวของมันมึงเสียกูไปน้ำนะ
เดี๋ยวเสียไปกัน เอาเงินกับ1,000
โอ้1,000ใส่เป็นเด้อ
เฮ้ย
อ่ะบิมปิดคลิปไปเนี่ยพอแล้ว สวัสดีค่ะวาสันเร็วๆ
โอ้ยแล้วไประเบิดโฆษณา
มึงปิดแล้วป่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว ฝากติดตาม Facebook นี่เด้อครับ เอา Facebook ขึ้นมาเร็วๆ Facebook อันนี้นะเจ้าของ12หลอดท่านเจ้าของตัวจริงครับ เดี๋ยวพ่อยงไห่จะเอาไปขอแค่แน่นนะครับเรียบร้อยครับ เอาเงินไปหาเที่ยว เดี๋ยวไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ
ไม่ผ่าปีดังหรอบ่ต้องใส่เนาะ ระดับบ่ต้องใส่ เขาแปลว่าก็
นี่ครับเบิ่งหน้าตา
ใส่ยังไง
ดูแสงมันงามอยู่ไฟมันเบิ่งแสงมันงามอยู่เห็นไหม เอาสำนีนะครับโอ้ขี้เดียดได้ส่งบิดครับเอาสบายดีครับเอาซับเบลอพี่คลิปไปเนี่ย
เอาสำบายดีพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณหลายเด้อเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมซับไปเลยครับซับไปเลยเพื่อแจกไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งครับถ้ากดกระดิ่งบ่ได้ก็บ่เป็นหยังว่าแต่กดติดตามไว้ให้
ครับ
ถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าขามโฆษณาได้ครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเบิ่งจบคลิปทุกคนทุกคนลุงเรื่องเจริญลุงเรื่องครับสวัสดีครับ